สวัสดีครับ EP นี้กั๊กกะกาว Around the World จะพาทุกท่าน road trip ไปหมู่บ้านชาวประมงสุดน่ารักริมทะเล ที่นั่นก็คือเมืองอิเนะนั่นเองครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นเดินทางจากโอซาก้าไปที่อิเนะระยะทางราวๆ 150 กิโลเมตร รถพร้อมแล้วครับ มาครับ นั่งรถไปเที่ยวพร้อมกันเลย สวัสดี Day 5 ครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนไป road trip กัน ไปที่เมืองอิเนะครับ ก็เราก็ใฝ่ฝันอยากไปหลายหลายรอบแล้ว นานละ แต่ก็ไม่รู้จะไปยังไง
<laughs> ครั้งนี้ก็ไม่รู้จะไปยังไงนะ
ไอ้รถไอ้นั่นแหละตุ๊ก
ตุกๆเหรอ วอกแวกนะคุณลุงอ่ะ
เออ ครั้งนี้ก็ไม่รู้จะไปยังไงใช่ไหม
ใช่
แต่เราก็จองรถไว้แล้วครับ เราจะ road trip กันวันนี้ เดี๋ยวตามไปชมกันนะครับว่าเส้นทางจะเป็นไงบ้าง แล้วก็อิเนะจะสวยงามขนาดไหน วันนี้มีแต่ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลย แดดแรงมากครับ
อืม
พร้อมไหมคุณเอ๋
พร้อมค่ะ
เรามารับรถแถวๆสถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็มาถึงสถานีเทงอาชายะแล้วนะครับ สถานีตอนเช้าก็โอ้โห คนพลุกพล่านเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามีที่ทำงานหรืออะไรแถวนี้ไหม แต่โรงเรียนมีแน่นอน เด็กนักเรียนยังเดินไปเรียนกันอยู่เลยฮะ เพราะว่านี่ยังไม่ถึง8 โมงเลยครับ เดี๋ยวเราจะไป โอ้โห แมคโดนัลล์คนเต็มเลย
อาหารเช้า
เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่เราจองรถไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกัน ที่เราจองไว้ก็คือนิปปอนใช่ไหมครับที่รัก
ใช่
นิปปอนเรนท์อะคาร์อยู่ใต้รางรถไฟเนี่ยฮะ ใกล้ๆสถานีรถไฟ ป้ายแดงๆนี่แหละไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรถกัน ตอนนี้เรารับรถมาแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมด จริงๆรถก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะมีรอยเปื้อนแค่นั้นแหละ แต่เราต้องเช็คนะครับถึงเราจะซื้อ cover ประกันแล้ว
เปื้อนนะ
รถไม่มีรอยอะไร เป็นรอยเปื้อนเฉยๆหลังคาไม่มี ที่แม็ก ไม่มี
โอเคมีรอยตรงนี้ค่ะ
ไหน
นี่
โอเค ประมาณนี้
โอเค
เรียบร้อยครับ วันนี้ก็แดดแรงเอาเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ว่าจะเก็บภาพระหว่างทางในเมืองมาให้ชมกันแต่ว่าผมนี่เกรงมากเลยครับ ก็เลยให้ภรรยาช่วยดูทางก่อนแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายวิวในเมืองให้เลยครับตอนนี้เราออกมานอกเมืองแล้วนะครับออกมาสักระยะหนึ่งแล้วครับก็ ด้วยความที่เราเป็นรถเล็กครับก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงจุดพักรถเนี้ยฮะก็เดี๋ยวลงไปพักรถพักคนกันก่อนครับ เกร็งมาก ขับรถในเมืองใหญ่
แต่เก่งมากนะคุณลุง
โอ้โห เมื่อกี้นะครับเราออกจากลานจอด ที่เราไปเช่ารับรถนะเนาะ แล้วทีเนี้ย ไม่รู้พนักงานเขามาทำอะไรกับจอ GPS ก็ไม่รู้ กลายเป็นมันไม่นำทาง ซึ่งเขาก็บอกให้เราแหละเราออกไปแล้วเลี้ยวขวานะ ทีนี้มันไม่นำทางอ่ะ
<laughs>
ดีนะแบบถ้ามาคนเดียวคือ ไปไม่ถูกเหมือนกันอะไม่กล้าจอดข้างทางด้วยแล้วทางมันเป็นวันเวย์อะมันวิ่งได้คันเดียวอะร่องนั้นอะ
อืมอืม อืม
ก็ดีนะภรรยามาด้วยก็มาเปิดแมปแล้วก็ผ่านมาได้ ก็ ตอนนี้ก็ออกมาได้สัก30 โลแล้วมั้ง
อืม
มาแวะจุดพักรถครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในว่าเป็นยังไงไปหาอะไรกินด้วยเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้อยู่ที่จุดพักรถชื่อว่านิชิโนมิยะ นา
กิโอ
กิโอะ ชื่อยาวจัง มีกาแฟขายนะมีปั๊มน้ำมัน แล้วก็ น่าจะมี ร้านอาหารเยอะ ด้วย ไปดูกันดีกว่า ข้างในก็ประมาณนี้ฮะ
อันนี้สับขาหลอกเราเนี่ยให้เดินตามป้ายนี้
เออ
ไปซื้อขนมชั้นเดี๋ยวนี้
หลอกล่อ มีร้านอาหาร กินอะไรดี กินข้าวไหมหรือกินบนรถ
กินแล้วแต่ค่ะกินเลยก็ได้นะ
มีแกงกะหรี่
มากดตรงนี้เลย
แต่ตรงนี้เลย ร้านนั้นยังไม่เปิด กินอะไรดีเดินดูก่อน ร้านนี้มีซาลาเปา ซึ่งไม่ขาย เฮ้ยนี่คาเลปัง น่ากินเนาะ มีไอติม
มีครีเมียด้วย
ไอติมอะไรเนี่ย
มีครีเมีย
คืออะไรโอ้ ถูกใจภรรยา โอเคมีแค่นี้ฮะ
อันนี้เป็นของฝาก
ตรงนี้เป็นของฝาก ประมาณนี้ครับ เรามากินมื้อเช้ากันครับ มื้อเช้าของเราประกอบไปด้วย กาแฟ2แก้ว และ อะไรวะ
ทาโกยากิ
<laughs> ทาโกยากิที่ราดด้วยเมนไตโกะ
แล้วดูหักตะเกียบที่น่ะ
เหมือนกัน แล้วก็มีคาเลปังครับ มาชิมดูสิเราเห็นเขากินหน้าเลยอร่อยดี แต่เมื่อกี้เราเพิ่งเคยเห็นทาโกยากิที่เขากินแบบ กินกับซุปอ่ะเขาเอาไปจุ่มซุปแล้วก็มากินอ่ะแปลกดีเหมือนกันนะเนาะ
ร้อนไหมเนี่ย
ร้อนเลย ร้อนไหมอ่ะที่รักว่าร้อนไหม เขาบอกเขาชิม
น่าจะไม่มาก หกเป็นลายทางนะ ร้อนไหมนี่ข้างในเป็นทาโกะ โอ้โหควัน
ร้อนอยู่แล้วกินได้ อร่อยดีนะ แล้วไอ้ปลาคาซึโอะนี่คือใส่ให้เยอะมาก อร่อยดีครับ
เป็นไงซอสเมนไทโกะ
เค็มๆเผ็ดเผ็ด เผ็ดนิดๆก็ดีคาเลหน่อยคาเล บาดปากไหม
กัด ไม่แต่กัดก่อนก็ไม่มีไส้อะดิ มีไส้ยื่นมาให้นี่แบบ
มันเป็นแผน <laughs> ต่อไปเรากัดแล้วจะได้โดนไส้ไง อร่อยทอดดี แต่เรากินเป็นไทโกะกัน มื้อเช้าที่ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ๆหน่อยๆกาแฟเราก็ 1,600 เยนเนาะ
เรามี
แซนด์วิชด้วย
แซนด์วิชด้วยอีกอันหนึ่งค่ะ
ส่วนอันนี้กับ ขนมปังก็ 1,100 เยน เบ็ดเสร็จเกือบ 3,000 เยนนะเนี่ย เกือบ 1,000 บาทอ่ะ
พอแล้ววันนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้ว
ไม่ใช่เกือบพันประมาณ300กว่าบาท
อือฮึ
วันนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้วเขาบอกอย่างนี้ฮะ เราจะมีแรงขับรถไหมวันนี้เราต้องขับรถด้วยอ่ะ น่าสงสารจุง ทุบมาอีกหนึ่งฮะ ขนมปังดูน่ากินดูเนื้อแบบดีอ่ะ ราคาก็เอาเรื่องนะฮะ จากที่เมื่อวานเราเห็นขนมปังปอนด์เขาขายกันอยู่ประมาณ100กว่าเยนอ่ะ จากทามาเดะนะฮะ อันเนี้ย
1,350
1,350 เยน เดี๋ยวเราลองกินกันดูครับว่าจะอร่อยขนาดไหน เขาขายแบบ black bean jam ด้วยนะ
อืม
แต่เราไม่ได้เอามาฮะ เราเลยเอาตัวที่แบบใส่ black bean มาแล้วอะ เรามาลองกินดู คุณเอ๋จะพาเราไปขึ้นรถนะครับ และนี่คือ outfit ของวันนี้
รุงรังมากบอกเลยเวลาเข้าห้องน้ำแบบ
ละพื้นไปหมดเลย
เออ
ถึงแล้ว
เลขที่ออก
8635 นะ งวดนี้อย่าลืมไปซื้อกัน
งวดไหนเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นทางไปอิเนะนะครับ เอาจริงๆเราเพิ่งออกจากเมืองมาได้ประมาณสัก40 โลเท่านั้นแหละตอนนี้
ทำไมรู้สึกนานจัง
นานมาก เกร็งมาก เมื่อกี้ก็แวะพักกันนะฮะ ที่เห็นนั่นแหละ แล้วตอนนี้เราวิ่งอยู่ 80 ครับ และรถทุกคันแซงเรา
<chuckles>
แม้กระทั่งรถพ่วงข้างหน้าก็แซงเรา
เรา
เดี๋ยวค่อยดูค่อยดู นี่มีสีขาวอีกคันหนึ่งแซง
เราขับตามกฎแล้วนะ80กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ เราก็ไม่อยากว่านะว่าคือเขากำหนด 80 หรือว่าควรระวังที่ 80 อะไรอย่างเงี้ย เราไม่เข้าใจกฎหมายข้อนี้ของเขา
แต่เราก็ขับ80นั่นแหละ
แต่เราก็ขับ 80 นี่แหละ เพราะเรากลัวโดน
อืม
ticket มาแล้วจะ
ใช่เมื่อกี้คุณตำรวจก็แวะคุยกับอีกคันหนึ่งอยู่ข้างทางนั่นน่ะ
ใช่ แล้วก็อีตัวน้อยของเราเนี่ย ก็น่าจะวิ่งได้ประมาณ 80 90
<laughs> ใช่เป็นการมึงอะไรอะจำกัดความเร็วไปในตัวก็คือ
ในตัวเลย
เลือกรถเอาคันเล็ก
เคคา
เออใช่โอเคค่ะไป
คันน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อ วิวสวยอยู่นะ เราคิดว่าเส้นทางเนี้ย มันน่าจะเป็นใบไม้แดงที่สวยเหมือนกันนะ
อ่า
ถ้ามันแดงน่ะ
คือตอนนี้มันเขียวเขียว
มันเขียวแบบเขียวมากเลย เขียวแบบน้ำดีอ่ะ
อ่า
คือถ้าเป็นบ้านเราคงเหลืองไปหมดแล้วล่ะ
ใช่ออกแนวน้ำตาลว่าเราเปลี่ยนสีไปแล้ว
ใช่ ก็เส้นทางสวยงามดีแต่เส้นหลักอะเกร็งมาก รถเยอะคือ
ขับในเมืองเนาะก็ยากอยู่
ใช่ เราก็ไม่กล้าจะแบบแทรกเลนซ้ายขวาอะไรเงี้ย แต่เขาขับกันนะครับ
เหมือนกรุงเทพเลย
ใช่ใช่เขาขับเหมือนกรุงเทพเลย รถก็มีติดบนทางด่วน
อืม
เป็นช่วงๆ ก็อารมณ์กรุงเทพบ้านเราแหละ
อืม
แต่ก็เราไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจนิสัยการขับรถของเขาไง
อืมแต่เราเอาแบบ safety เนาะ
safety
เออตาม
ใช่
ความเร็วที่เขากำหนดแล้วก็ตามเลนอะไม่ใช่แบบปาดซ้ายปาดขวามาก
ใช่ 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 เราเคยขับที่มิวนิกนะ ยังขับง่ายกว่านี้บอกเลย
เหรอแปลว่าจะพวงมาลัยคนละด้านกันเนี่ยเหรอ
ใช่ คือมันเกร็งเพราะว่ารถเขา รถเขาเยอะด้วยมั้งมิวนิกรถยนต์มันไม่ได้เยอะเท่านี้
อืม อืม
ที่มิวนิกเอ้ยใช่ไหมมิวนิกเนาะ
อ่าใช่
มิวนิกออสเตรียอะไรพวกเนี้ย รถยนต์ในเมืองเขาไม่ได้เยอะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เราไปกันต่อ สำหรับระยะทางในวันนี้ก็ประมาณ 150 กิโลเมตรนะครับ จาก โอซาก้า มาที่เมืองอิเนะนะครับ เส้นทางก็สวยงามมากเลย แล้วก็เป็นการขับรถแบบชิลๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าพอขึ้นทางด่วนแล้วรถมันก็ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ค่าทางด่วนก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราก็เหลืออีก 20 กว่าโลครับ จะถึงอิเนะ แต่ขอแวะเติมพลังก่อน ไม่ไหวแล้ว ง่วงมาก ไม่กล้าขับเร็ว อ่ะ อันนี้ก็แล้วกัน ไป แวะแฟมิลี่ครับ ของกินเยอะนะ พวก อาหารพร้อมทานอ่ะ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย ข้าวผัดอะไรเงี้ย ดูดิ น่ากินทั้งนั้นเลยอะ ได้ Energy Drink มาแล้วฮะ ป่ะ ลุยกันต่อ อีหนูตัวน้อยก็ วิ่งมา100 โล น้ำมันยังไม่ลดสักขีดเลย เกมมันเสียหรือเปล่า
เออนั่นสินี่มีชานี้
เออ ชาน่ารักเนาะ สีลายสวย
ใช่ลายสวยแล้วก็มี3 หรือ 4ลายเนี่ยแหละไม่
เออ
น่าจะเป็นวิวของแถบเนี้ยค่ะ
เออ โอ้ตรงนี้ข้างๆมีร้านขายอุปกรณ์ตกปลา แต่ไปไม่ได้ เดินทางกันต่อฮะ ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเข้าใกล้เมืองอิเนะมากๆแล้วครับ แล้วก็วิวข้างทางก็จะประมาณนี้ฮะ พยายามถ่ายเก็บมาฝากทุกท่านนะครับ เพราะว่ามันสวยมากเลย มันเป็นเส้นทางที่แบบวิ่งเลาะริมทะเลแล้วก็มีทุ่งนาแบบนี้ครับ สวยนะครับ แต่ว่าวันที่เราไปมันในทะเลมันเป็นหมอกๆหน่อย แต่ก็สวยไปอีกแบบครับ สำหรับเรา ถือว่าดีมากๆเลยครับ เรามากันในฤดูร้อนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ร้อนแบบจัดๆเลย ดูแดดสิครับ จ้ามาก แล้วก็ข้อดีคือคนไม่เยอะครับ รู้สึกว่าช่วงหน้าร้อนนี่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทะเลก็สวยใสแบบนี้ฮะ เราก็ ดีเหมือนกันครับ ได้ชิลได้ชมวิวริมถนน
ฝั่งนี้
ริมทางไปเรื่อยๆ มันดีมากเลยครับ ถนนเส้นนี้แบบเลียบเลาะริมทะเลไปเรื่อยๆเลยครับ ก่อนจะถึงอิเนะสักประมาณ 20 กว่ากิโล ก็เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครได้มาแล้วผ่านตรงเส้นทางนี้ก็ไม่ต้องเร่งรีบมากนะครับค่อยๆไปชมความงามกันไปเรื่อยๆครับ
เห็นไหม เห็นแหละ นิดนึง
ขอบคุณภรรยาด้วยนะครับที่ถ่ายภาพวิวริมทะเลชุดนี้ไว้สวยมากๆเลยครับ ตรงช่วงนี้ก็ถ่ายกันยาวๆเลยครับ มันสวยมากเลยครับ น้ำทะเลใสแล้วก็ฟ้าใสแบบนี้ นานๆทีเราจะได้มาในช่วงฤดูร้อนนะครับ มันดีมากเลยครับ
ไม่
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงอิเนะแล้วนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นทะเลแล้วครับ
อุ๊ย
ข้างทางเด้อ
ตรงนั้นก็คือเมืองอิเนะแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวลงไปหาที่จอดรถด้วยกันครับ
In about 300 meters, turn left, and then, in 70 meters, turn right.
จะต้องจอดตรงไหนวะจำได้มันมีที่เราดูมามันมีที่จอดริมทะเลอะ
เลี้ยวซ้าย
เราลองไปก่อนไปตามที่เราตั้งแมปไปนี่แหละ
เลี้ยวซ้ายนี่เหรอซ้ายข้างหน้า
Just ahead, turn left, and
และตอนนี้เราก็มาถึงอิเนะแล้วฮะ ดูในแว่น
อืม
เห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็นคุณเอกพาเดินไปดูหน่อยครับ
เห็นเนาะ ตรงไหน
เดินเนี่ย ออกเนี่ย เลี้ยวเนี่ย เอ้ย เป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืม
แล้วลมก็เย็น ก็ไม่ค่อยเหนียวตัวเนาะ
ยังไม่เหนียว แต่แดดแรงอยู่นะ
แดดแรงโอ้น้ำใสแล้วเนี่ย เขาก็ เป็นวิถีชีวิตเขาเนาะ มีแบบ ตากพงตากผ้าอะไรไป สวยสวยเดี๋ยวต้องไปเดินดูละ
อือหือ
ป่ะเดี๋ยวไปดูกัน
แม้ว่าแดดจะร้อนมากนะครับ แต่ก็บรรยากาศอย่างนี้เราก็สู้เต็มที่ครับ คือ มันชิลมากๆ แล้วก็ แบบเนี้ยฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้กันอีกสักพักใหญ่ๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันครับ
แจ็คพอต
เออ
ก็เป็น เราอะตั้งใจ จะมากินข้าวร้านที่เราเห็นคุณเอมากินคลิปล่าสุดนะครับ คุณเอคุณทากะนะ
จะลอกกันบ้านซะหน่อย
จะลอกกันบ้านซะหน่อย เพราะเราไม่ได้ทำกันบ้านอะไรมาเลย
<laughs> เออ
ปรากฏว่าร้านป
เอิอร้านปิดอ่ะ
ด ก็เลยมาเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เจออะไรก็กินง่ายๆ
สงสัยวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาเขาก็เลยปิด
<laughs> วันหยุด วันหยุดก็เลยปิด โอเคปะไปเที่ยวกันครับ คือตอนนี้เราลาก กระเป๋าไปด้วยนะ ไม่รู้ว่า เสียงจะดังขนาดไหน ก็เราจะเดินไปที่เนคคาเฟ่นะครับ ไปด้วยกัน เราให้คุณเอ๋นำไปก่อน เพราะว่าลงเนินให้คุณเอ๋ลากกระเป๋าเอง <laughs> เป็นเมืองแบบเงียบๆนะ สงบดีชอบ ใช่ ไม่เป็นไร กระเป๋าเราอาจจะดังหน่อย แต่ทางมันเป็นอย่างนี้ไงก็เลยต้องดัง <laughs> ไป ตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาจุดชมวิวอย่างนี้
แต่ตรงนี้เสียเงิน
ใช่
มันเหมือนเป็นบ้านส่วนตัว
200 เยนคนละ 200 เยน ใช่ใช่แล้วก็ถือว่าคุณยายเขาได้รายได้ด้วย
อ่าใช่
นะ
200 เยน
อันนี้เขาก็มีรูปภาพเก่าๆมีอย่างเงี้ยฮะให้ชมด้วยนะคนละ200 เยน ก็เดี๋ยวรอถ่ายวิวกันครับ
ที่นี่นะครับ ตามที่ดู reference มาตอนแสงเย็นคือสวยมากๆเลยครับ เสียดายที่เราไม่มีเวลา
เอาละครับมาถึงแล้ว และแสงก็แข็งมาก <laughs> เดี๋ยวมารอต่อคิวถ่ายตรงนี้สักหน่อยนึง
นี่ก็เป็นอีกที่ในญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าก็มายากพอสมควร แต่พอได้มายืนตรงนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็ complete นะ แล้วก็ดื่มด่ำไปกับวิวตรงหน้าเราอะ มันดีมากเลยครับ
มาถึงแลนด์มาร์คเขาแล้วครับ อิเนะคาเฟ่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันมีอะไรกินบ้างร้อนมาก <sighs> เข้ามาหลบร้อนก่อนไม่ไหว
อืม
หน้าร้อนนี่มันร้อนจริงๆจริงๆจังๆเราสั่งอะไรมาบ้างครับ
มีกาแฟเย็นมัทฉะลาเต้แล้วก็ช็อกโกแลตเค้กค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปห่วงถ่ายรูป อะไรบ้างนะช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลตเค้ก
อืม
กับมัทฉะลาเต้
อืม
กาแฟเย็น
อืมโอเค แล้วก็ชิมกันได้เลย
อืม
ชิมเค้กก่อนดีกว่า
เดี๋ยวนะขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ได้เลยเป็นไงบ้าง อะไรอะเขียวๆโอ้โหดูจะเหนียวอยู่ข้างล่างเลยอะ
มัทฉะลาเต้ ถ้าสูตรข้างล่างนี่น่าจะดีพอสมควรแล้วนะ
อืมลองดูดก่อนสิเผื่อจะพอดี
อืมหวานอยู่นะเนี่ย
อืมอ่ะขอลองอืมกาแฟไม่มีน้ำตาลเลย ดีมาก
กินเค้กดีกว่า
เออชิมเค้กหน่อยอืมเป็นไงเนื้อดีไหม
อืมอืม
แล้วไอ้ซอสล่ะ
ล้วนๆเลย
อืมเป็นไง
อร่อยดี
อืม
อร่อยค่ะกินด้วยกันค่ะ
อ๋อโอเค
สำหรับที่นี่นะครับ มีโซนที่เป็นชั้น 2 ด้วย ก็ขึ้นมาดูวิวกันได้นะครับ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเตรียมตัวบอกมือลา โบกมือลา เตรียมตัวโบกมือลาอีเนะฮะ
ใช่ เราต้องไปต่อแล้วล่ะ
ใช่ น้ำใสมากดูดิ ดีนะเราติด CPL มาด้วย
ใสมากขึ้น
ใสแบบใสปิ้งเลยอะบอกเลย ก็บางคนนะครับ อาจจะไม่ทราบว่า เอ๊ะทำไมคนนั้นเขาถ่ายมาทำไมน้ำใสจังเลย เรามาไม่เห็นน้ำใส
อ๋อ มีเทคนิคใช่ไหม
ใช่ มันต้องใช้ฟิลเตอร์ CPL นะครับ ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆของช่างภาพอะเนาะ
<chuckles>
น้ำใสเขียวอะไรเงี้ย นี่แหละฮะ CPL นี่แหละ
ยิ่งกว่า AI อะ
แล้วก็ไม่เชิงอย่างนั้นเรามันตัดแสงสะท้อนที่ผิวน้ำไง
อื ม
ก็ไม่รู้ว่า CPL ตัวนี้มันจะดีขนาดนั้นไหมนะ ว่ามันจะตัดแสงสะท้อนดีขนาดไหน ก็ลองชมกันดูนะครับ เพราะว่าซื้อมาราคาไม่แพง <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปที่จอดรถกันครับ เดินเลย เดินไหวไหม
เดินน่ะไหวแต่กระเป๋าไม่ไหว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหาที่เรียบๆให้กระเป๋ากัน
โอเคตรงนี้ได้
พอได้
ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับอีเนะเวลาเรามีน้อยเราก็ใช้เวลาแป๊บเดียว
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ ไป
ไปค่ะ
อามาโนะไฮชิดาเตะ
อืม
กันต่อ เราไม่ได้ล่องเรือนะ เราก็อยากล่องเรืออยู่ เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกครับ บรรยากาศดีเนาะ
ใช่
ดูแบบป่าเขาดูสวยงามมากเลยอะ
อืมทะเลทะเล
ป่าเขาข้างหลัง
<laughs>
โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะมาจ่ายค่าจอดรถกัน
ใช่ อันนี้ก็คือให้มากดหมายเลขที่เราจอดค่ะเบอร์8
เป็นเงินเท่าไหร่
แล้วก็กดอะไรอะ F1 1,200 เอง
ค่าจอด 1,200 เยนโหดร้ายมาก กลัวแล้วจ้าอีเนะ
เอ้าใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่แบงค์
ได้สิอ๋อ
นี่ แบงค์อยู่นี่แบงค์
ได้ไหมครับ มาช่วย
ปิดนะ
จ้า
1,200 เยนจ้ะ ช่ำๆเลยจ้ะ ก็ใครมาอีนี้ก็ ประมาณนี้ฮะ ถ้าคุณขับรถมาเองนะ
โอเค
อาริกาโต นี่จุดจอดรถอยู่ตรงนี้ จริงๆเราบอกเลยนะ เราบอกเลยว่าตรงเนี้ยถ่ายรูปสวย สวยกว่าเข้าไปข้างในนะ บอกเลย ถ้าคุณไม่เอาสปอตมากๆนะ แบบที่เป็นจุดถ่ายรูปอะตรงเนี้ย มุมเนี้ยสวยเลย ไปกันต่อ
วันนี้แดดที่อิเนะ ทำเอาขาผมไหม้เลยครับ เพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหมู่บ้านชาวประมงอิเนะนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวอามาโนะฮาชิดาเตะครับ 2ที่นี้อยู่ไม่ไกลกัน เราขออนุญาตแยก EP ไว้นะครับ จะได้เลือกชมกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับพวกเราเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ